ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไกด์การเล่นแชมเปี้ยน League of Legends Wild Rift Mobile กับแชมเปี้ยนตัวที่ สอง Jinx แครี่สาวสุดป่วน Jinx ใน LoL Wild Rift เป็นหนึ่งในแครี่สำหรับมือใหม่ที่เล่นง่าย แถมโหด แต่ในความเล่นง่ายของมันนั้น อาจจะต้องทำความเข้าใจกับรูปแบบการโจมตีและสกิลของเธอกันสักหน่อย ต้องบอกกันว่าความสามารถของเธอนั้นเปรี้ยวตามรูปลักษณ์ภายนอกของเธอซะจริงๆครับ มาเรียนรู้สกิลของเธอกันก่อนเลยดีกว่า Passive Skill Get Excited เมื่อเธอสังหารศัตรูหรือป้อม เธอจะได้รับ buff ความเร็วในการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์และจะค่อยๆ ลดลงเมื่อเวลาผ่านไป และความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หก วินาที สกิลหนึ่ง Switcheroo เมื่อกดใช้จะเป็นการสลับโหมดอาวุธ แบบแรกจะเป็น minigun การโจมตีทุกครั้งจะได้รับความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์สะสมซ้อนกันได้สูงสุด สาม ครั้ง แบบที่ สอง จะเป็น Rocket Launcher เมื่ออยู่ในโหมดนี้จะเสีย mana ทุกครั้งในการยิงโจมตีปกติ แต่จะได้รับระยะในการโจมตีที่ไกลขึ้น และสร้างความเสียหายได้มากขึ้น แถม damage จากการโจมตีจะกระจายไปโดนสิ่งที่อยู่ใกล้ๆเป้าหมายนั้นด้วย สกิลสอง Zap ยิงกระสุนพลังงานระยะไกลไปโจมตีศัตรูและ slow เป้าหมาย หากโดนเป้าหมายที่เป็นแชมเปี้ยนจะเปิดเผยตำแหน่งของศัตรูด้วย เหมาะสำหรับการยิงเช็คพุ่ม หรือในจุดที่มืดที่เสี่ยงต่อการโดนศัตรูซุ่มโจมตีครับ สกิลที่ สาม Flame Chompers วางกับดัก สาม ลูกที่จะระเบิดหลังจากเวลาผ่านไปสั้นๆ เมื่อศัตรูมาเหยียบจะถูกตรึงให้อยู่กับที่ และตรึงศัตรูที่พุ่งเข้ามาหาเราได้ด้วย สกิล Ultimate Super Mega Death Rocket ยิงจรวดยักษ์ที่พุ่งไปได้สุดแผนที่สร้างความเสียหายกับแชมเปี้ยนตัวแรกที่โดน ถ้ายิงโดนนะนะ และยิ่งเป้าหมายพลังชีวิตเหลือน้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งทำ damage ได้รุนแรงมากขึ้นเท่านั้น สำหรับ Jinx นั้นเป็น เอ ดี Carry ที่มีทั้งความรุนแรงและความรวดเร็วในการโจมตี ความป่วนของเธอนั้นหลังจากที่เธอสังหารศัตรูหรือตีป้อมจนแตกได้ จะมีความเร็วในการวิ่งและโจมตีที่สูงมาก เหมาะกับการเอาไว้ไล่ล่าคนอื่นต่อ หรือเอาไว้ถอยหนีในยามคับขัน ไอเทมของเธอที่ผมแนะนำให้ออกจะเป็นไอเทมแบบมาตรฐานทั่วไปดังนี้ Infinity Edge ไอเทมพื้นฐานของเหล่าแครี่ทุกตัว ยิงแรงติด critical ไม่ออกไม่ได้ครับ Runaan's Hurricane เคลียร์เลน ฟาร์มอย่างรวดเร็ว จากที่ยิงเร็วอยู่แล้วก็เอาให้เร็วขึ้นไปอีก แถมเคลียร์มอนได้เร็วมาก Rapid Fire Cannon ไม่ออกไม่ได้ครับสำหรับชิ้นนี้ บวกอัตราติด critical บวก damage critical แถมยังเพิ่มระยะการโจมตีในนัดแรก ผสมกับการใช้ปืนโหมด Rocket Launcher Jinx จะมีระยะยิงนัดแรกที่ไกลกว่าคนอื่นได้เปรียบมากครับ Bloodthirster ออกช่วงกลางเกมถึงท้ายเกมเพื่อดูดเลือด โดนโจมตีไม่ถึงตายจะได้ยืนต่อได้ หรือใช้เก็บ Objective ก็ได้ครับ Mortal Reminder ไอเทมเจาะกรอบสำหรับล้มแทงและสร้างสถานะ Grievous Wound ทำให้ผลการฟื้นฟูเป้าหมายลดลง แน่นอนว่าจะออกชิ้นไหนก่อนหรือหลัง ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่ผู้เล่นเจออยู่ในตอนนั้นครับ แสบ ป่วน จี๊ด ก็ต้อง Jinx นี่แหละครับ และไกด์การเล่นแชมเปี้ยนมือใหม่ของ Jinx ก็จบลงเพียงเท่านี้ และตัวต่อไปเราจะหยิบตัวไหนมาแนะนำกันก็รอรับชมกันได้เลย แล้วพบกันในสมรภูมิ League of Legends Wild Rift สวัสดีครับผม